มาถึงช่วงนี้ฮะ เดี๋ยวพี่ข้าวฟ่างจะพาไปบุกเบื้องหลังเวทีคณะหมอลำเงินล้านแดนอีสาน
ค่ะ
ระเบียบวาทศิลป์นะครับผมนี่ขอบอกนะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเท่านั้นขนมากันเกือบร้อยชีวิตเลยนะฮะที่เมืองกรุงทำการแสดงยิ่งใหญ่มากนะฮะภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงจะม่วนขนาดไหนตามอ้ายข้าวฟ่างไปโลด
อืม ค่ะ อืม
สวัสดีครับเฮฮาหน้ากองวันนี้นะครับอยู่กับข้าวฟ่างนะครับ เราพามาบุกครับเบื้องหลังเวทีครับ คณะหมอลำชื่อดังแดนอีสานครับ ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ วันนี้ครับเขาบอกว่าเขาจัดเต็มมากกว่า ห้าร้อย ชีวิตครับ รวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผม หนึ่งปีมีครั้งเดียวครับนั้นครับสำหรับคนเมืองกรุงของเราตัวจริงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่งต่อได้ไหมครับ อันนี้ตัวจริงนะครับ สวัสดีพี่ต่อต่อโชคใช่ไหมครับ
ขอโทษครับ เป็นน้องเล็กสุดเพิ่งมาอยู่ใหม่ปีแรกครับผม
พูดถึงระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ความเป็นมายังไงครับ
อ๋อระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ตั้งวงมาก็ได้ ห้าสิบสาม ปีแล้วครับผม
ครับ
เป็นหมอลำอันดับต้นๆของจังหวัดขอนแก่นครับ
มาถึงอีกหนึ่งนางเอกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกกอล์ฟใช่ไหมครับ ยากไหมครับศิลปวัฒนธรรมแบบนี้
ถามว่ายากไหม ถ้าสำหรับคนที่ไม่ถนัดมันก็ยากนะคะแต่ว่าเหมือนกับเราแบบ
ฮะ
เราก็มีความรักในจุดนี้ด้วย เราก็เลยแบบว่ามันไม่ค่อยยากเท่าไรอะค่ะ
แต่ที่ยากกว่าคือแต่งหน้า
<chuckles> เราก็แต่งเหมือนเดิมแบบเดิมทุกวันเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่ากลายเป็นเกิดความเคยชินมากกว่า
เห็นแต่งเร็วมาก
รีบค่ะ <laughs>
รีบใช่ไหม แล้วแล้วพวงมาลัยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะแต่ละวันเนี้ยครับ
ก็ได้บ้างค่ะ
ได้บ้าง
ได้บ้าง แต่ก็ไม่เท่าพระเอก
เห็นการแต่งตัวแบบเนี้ยคล้ายๆเขาเรียกว่าลิเกใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็เป็นหมอลำแตกต่างกันยังไงครับ
อ๋อ อันนี้เป็นการแต่งตัวที่เป็นเป็นแรก ๆ เลยมันเป็นของลิเกครับ แต่หมอลำสมัยนี้เป็นยุคพัฒนาแล้วก็คือนำมาใช้เพราะว่าของลิเกมันดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม
ดูรวยใช่ไหมลิเก
ดูดีดูอลังการครับ
อยากร้องเป็น
ร้องหมอลำเหรอครับ ก็ไม่ยากนะครับ
ฮะ
ถ้าพูดภาษาอีสานเป็นก็ได้ครับ เป็นคำพูดทั่วไปนะเป็นเป็นคำอีสานครับ
เป็นคำอีสานเหรอ ฮะเป็นตะสร้างหลายนี่เหมือนใช่ไหมครับ
เป็นใช่ครับตอนนี้
ใช่ใช่ประมาณนี้สร้างหลาย
ใช่ครับ
เรื่องพวงมาลัยไม่ยกฮะวันหนึ่งได้เยอะไหมคอหักไหม
เป็นบางวันครับ เป็นบางวันครับ บางวันก็ได้เยอะครับ
เท่าไหร่
ก็ สองสามแสนแล้วแต่
สองสามแสนต่อวัน
ครับบางวันครับ
เหมือนเป็น generation ใหม่ นะครับอยากจะสืบสานวัฒนธรรมไทยแบบนี้ หมอลำแบบนี้ต่อไปยังไงบ้างครับ
หมอลำนี้เป็น สิ่งที่คู่กันมากับวัฒนธรรมอีสานมานานแล้วนะครับอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เป็นทั้งคนอีสานแล้วทั้งคนภาคอื่นด้วยนะครับ เข้ามาช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมตรงนี้ไว้นะครับเพื่อไม่ให้สูญหายไปนะครับอยู่คงกับ คนอีสานตลอดไปครับ
และนี่คือศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของไทยเรานะครับนะยังไงเราเป็นคนรุ่นใหม่ก็ต้องช่วยกันสืบสานนะครับวันนี้เฮฮาหน้ากองกับข้าวฟ่างลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu X Series Blue Power
แหมม่วนอีหลี
อ๋อ
เออ นี่ขอขอไปสมัครด้วยได้ไหมเนี่ยอืมนะ
ได้สิ <chuckles> ลองไปสมัครดู
สามแสนเนี่ย
ไม่ นอกจากเรื่องของจำนวนเงินแล้วนะคะสิ่งที่น่าดีใจก็คือเห็นคนรุ่นใหม่เนี่ยมาร่วมกันสืบสานนะคะ
<laughs> ครับ อืม ครับ
วัฒนธรรมประเพณีอันดั้งเดิมของไทยอย่างหมอลำเนี่ย
ใช่แล้ว
ไว้อยู่สืบต่อไปอย่างยาวนานนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ